ลี่คลินิกการแพทย์แผนไทยสาขาอุบลราชธานีที่บ้านทุ่งขุนน้อย ตำบลจระแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เป็นสาขาที่สอง ซึ่งสาขาแรกอยู่ที่อำเภอมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร เปิดให้บริการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม พร้อมกับให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลสุขภาพในชีวิตประจำวัน โดยแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญ โดยมีนางสาวภูริตยา วิเศษโวหาร เป็นเจ้าของคลินิก และมีแพทย์แผนไทยที่คอยให้บริการคือแพทย์แผนไทยอโนชาเสือบางพระ และแพทย์แผนไทย นาวินีเจริญโกวิท ลี่คลินิกการแพทย์แผนไทย บริการรักษาบำบัดฟื้นฟูกลุ่มอาการโรคกล้ามเนื้อต่างๆ เช่น ปวดหลัง ปวดเข่า ปวดคอบ่าไหล่ กระดูกทับเส้น เป็นต้น รวมไปถึงอาการนอนไม่หลับ ท้องอืด ท้องเฟ้อ ท้องผูก ประจำเดือนมาไม่ปกติ โดยใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยมาดูแลรักษา อาทิเช่น การรีดเส้น ตอกเส้น จัดกระดูก สักยา กรอกโลหิต เผายา ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร ยาสมุนไพร เป็นต้น นอกจากนี้ยังให้บริการนวดน้ำมันเพื่อการบำบัด นวดไทยเพื่อการบำบัด นวดนักกีฬาเพื่อการบำบัด ขัดผิวยาสมุนไพรเพื่อการบำบัด รวมถึงการดูแลมารดาหลังคลอดอยู่ไฟ สำหรับการนวดรักษาของลี่คลินิกการแพทย์แผนไทย เป็นศาสตร์การนวดที่มุ่งเน้นการรักษาบำบัด หรือฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจ โดยยึดหลักคนไข้เป็นศูนย์กลาง เพื่อวางแผนการรักษาแบบองค์รวม โดยใช้ศาสตร์การแพทย์แผนไทยด้วยการนวดกดจุด การนวดดึงดัดกระดูก การตอกเส้นแบบล้านนา การกรอกโลหิต การสักยา เผายา ประคบสมุนไพร อบสมุนไพร พอกยาสมุนไพรการขัดยาสมุนไพรเป็นต้น โดยแพทย์แผนไทยวิชาชีพ การนวดไทยโบราณเพื่อการบำบัดเป็นศาสตร์การนวดแขนงหนึ่งของการแพทย์แผนไทย โดยเน้นการกดบีบคลึง ดึง ดัด เพื่อให้เกิดความผ่อนคลาย ลดการตึงของกล้ามเนื้อ ช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกาย และระบบไหลเวียนโลหิต ทำให้รู้สึกถึงการบำบัดอย่างแท้จริง และนอกจากนี้ยังมีการเผายาสมุนไพร ซึ่งเป็นศาสตร์การรักษาแขนงหนึ่งของแพทย์แผนไทย โดยใช้หลักการเพิ่มธาตุไฟเฉพาะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย เพื่อให้ความร้อนผ่านเครื่องยาสมุนไพร ที่มีน้ำมันหอมระเหย ช่วยบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อ กระจายลม บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ เพิ่มการไหลเวียนเลือด โดยมีอัตราค่าบริการเริ่มต้นที่ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ ลี่คลินิกการแพทย์แผนไทย สาขาอุบลราชธานี หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดสามหนึ่งเจ็ด ไลน์ แอดลี่คลินิกอุบล
ก็ที่นี่นะคะชื่อว่าลี่คลินิกการแพทย์แผนไทยสาขาอุบลราชธานีค่ะที่นี่เป็นสาขาที่สองนะคะของลี่คลินิกของเราอีกสาขาแรกเนี่ยอยู่ที่มหาชัยสมุทรสาครค่ะก็การมาเปิดที่นี่เนาะเราก็จะมาดูแลสุขภาพแบบองค์รวมนะคะมาทำให้ชาวอุบลเนี่ยรู้จักกับการนวดรักษาโดยใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งในส่วนของแบบศาสตร์แบบมีตอกเส้นรีดเส้นคลายกล้ามเนื้อมีประคบมีอบสมุนไพรแล้วก็มีนวดดึงดัดกระดูกค่ะโดยจะดูแลโดยแพทย์แผนไทยนะคะของที่นี่ที่อุบลเนี่ยค่ะก็จะดูแลโดยคุณหมอน้ำค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เอ่อ ในเรื่องของการดูแลอะค่ะ เราก็จะดูในเรื่องของกลุ่มอาการต่างๆ ที่เขามักจะเป็นกัน ก็เช่นจะพวก เอ่อ พวกปวดหลังนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ ปวดเข่า กระดูกทับเส้น หรือว่าจะดูแลในเรื่องขององค์รวมมากขึ้นไปอีก ก็อาจจะเป็นในดู ดูแลในเรื่องของคุณแม่หลังคลอดด้วยนะคะ เอ่อ หัตถการต่างๆอะค่ะ ก็จะมีตั้งแต่คลายกล้ามเนื้อนะคะ อาจจะเป็นแบบรีดเส้นนะคะ หรือว่าจะมีในเรื่องของการตอกเส้น เอ่อ กรอกเลือด เอ่อ อบประคบสมุนไพรนะคะ อ่า หลักๆของเรา แล้วก็จะอาจจะมีการสักยาเข้ามาด้วย ด้วยนะคะ อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับอาการแล้วก็กลุ่มโรคของคนไข้ด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะคะพวกการรักษาพวกนี้ค่ะก็จะขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้ที่มาเนาะเราก็จะมีการซักประวัติก่อนแล้วก็จะวางแผนการรักษาค่ะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็จะดูแลโดยแพทย์แผนไทยเป็นหลักนะคะนอกจากนั้นก็จะมีขัดผิวยาเพื่อดูแล
ใช่ใช่ค่ะ
รักษาผิวของคุณผู้หญิงด้วยนะคะทั้งในส่วนของความกระจ่างใส อาการแพ้ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นมีการนวดน้ำมันเพื่อการบำบัดด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูแลทั้งหมดเลยทั้งในส่วนของแบบ ผ่อนคลายรักษาแก้อาการก็คือจะดูแลองค์รวมโดยมีอาหารด้วยนะคะมีชาสมุนไพรยาสมุนไพรครบวงจรค่ะลี่คลินิกของเรานะคะเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะสามารถสอบถามเนาะ
อา ค่ะ
ได้ที่เพจลี่คลินิกการแพทย์แผนไทยค่ะสาขาอุบลราชธานีนะคะแล้วก็เบอร์โทรนะคะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ดค่ะ